สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามนะครับเด้อ ของพี่เอนกอยู่บ้านน้อยครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม มื้อนี้สิเปิดหลายตัวครับ เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถาม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 3 นะครับเด้อ มิถุนาครับผม 2565 ครับผม ไปเลยครับ ไปชมกันเลยครับ
ใหญ่เลย
นี่แหละครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวหนะครับผม
ครับผม ผมพี่อเนกบ้านน้อยครับผม ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
มื้อนี้สิเปิดจักตัวครับ
เปิดอยู่สามโคมครับ อีกแม่สาว สาวน้อยหนึ่งครับผม
ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของ
ก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญ ความสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
134 ครับ
134 เด้อครับเด้อครับผม
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาเตี้ยมแก้มจ้ำชัดเจนครับผม
งานครับ
เลี้ยงหุยหุย
เลี้ยงดี สีทอง
เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม
เขาสวย
ควายได้จักปีแล้วครับนี่
ประมาณ 17 เดือนครับ
มีใบมีหลอดพร้อมนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ชื่อว่าจังไดครับแม่นี่
น้องมุกครับ
น้องมุกเด้อครับเด้อนี่ครับผม
แม่นครับ น้องมุก
ยืนสวยดีครับผม
ครับผม
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกสาวก้าวเจริญ มีใบมีหลอดครับผม เลี้ยงง่ายบ่ครับ
เลี้ยงง่ายครับผม
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม
เลี้ยงง่าย
ชมบั้นท้ายเด้อครับผม หางยาว
หางยาวดี
รับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ
รับประกันครับผม
ขาทกขาถอนหางดอก โอ้ เสียงฝนไหมครับผม เสียงฟ้าฮ้องลืมๆ นะครับผม
ฟ้าฮ้องมาละ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
083-279-1626 ครับ
ครับผม น้องมุกเนาะครับ
น้องมุกครับ
ตัวนี้เขาสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิด 13 5 ครับ
135,000
ครับผม
ราคาเขาต่อรอง
ต่อได้คือเก่าครับ มีรถส่งให้ฟรีคือเก่าครับ
ครับผม รับประกันทุกอย่าง
แม่นครับ
ส่งฟรีเด้อครับเด้อ บ่มีเด้อคำว่า 100 โล
ครับผม
ส่งฮอดหม่องเด้อครับ
ส่งฮอดหม่อง
นะครับ น้องมุกลูกสาวก้าวเจริญ มีใบมีหลอด
ครับผม
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ่งกลางสอบถาม
ครับ
พี่อเนกบ้านน้อยได้ครับผม
ครับ
ชมบั้นท้ายครับผม นี่ครับ มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ อยู่หนองบัวลำภูเฮานี่ครับผม อยู่ในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ครับผม
นี่ครับผม ท่ายืนสวยดี
ครับ
งามดี เชิดดี
ครับ
โอเคครับผม ได้ไปชมอีกตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม ลูกชาย
นี่แหละครับผม โคมต่อไปนะครับเนาะ
โคมแม่ลูก ลูกชาย
แม่ลูก ลูกผู้ครับผม
เอาลูกผู้
นี่ครับผม นี่นะครับ ลูกชายของเพิ่นนะครับเนาะ
พ่อคุ้มฝูงอยู่แล้วครับ
ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ 2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับเด้อ โอเคครับ นี่นะครับ เอฟซีครับผม แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
139 ครับ
139
139
มีชื่อบ่ครับแม่นี่
ตัวนี้แม่ฟ้าใสครับ
แม่ฟ้าใสเด้อครับเด้อ
ครับ
ความสูง
139 ครับ
139 สถานะตอนนี้คือท้องว่างนะครับ
ท้องแรกครับนั่น
สาวท้องแรก ท้องที่สองนี่
ท้องที่สองเนี่ยทับตัวหงสยามมาครับ
ห่างบ่ทะลุว่าผ่านบ่ผ่าน
แม่นครับผม พอเพิ่งไปทับมา
นี่แหละครับผม
ครับผม
ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ บั้นท้ายดีครับผม
ครับผม
ท้ายเปิดดี อ่างดี
อ่างดี
เป็นตาเลี้ยงง่ายกินจริง
ครับผม
นี่ครับผม แม่ลูกโคมนี่
แม่ลูกโคมนี่
สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
79,000
79,000 ราคาเบาๆเด้อครับเด้อ ราคาเกษตรกรครับผม 79,000 นี่ราคานี่
79,000 ครับ
เฮาต่อรองได้
ต่อได้ครับ
ส่งฟรีฮอดบ้านครับผม
ส่งฟรีครับ
นี่ครับผม
79,000
อ่างดี ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามได้
ครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะลูกตัวที่สองผสมหงสยามนี่ครับผม
ลูกแรกครับ หงสยาม
ไว้ครับ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำมีครับผม
แม่นครับ
เป็นสีดอกเหลาเด้อครับ
ครับ
เอฟซีครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี
79,000 บาทครับ
ราคานี่เขาก็ โอ้ เป็นควายอ่างไงเด้อครับผม
อ่างไงดี
นี่ครับผม เบิ่งอ่าง
ยาว
79,000 นี่ ราคานี่เขายังต่อรองได้อีก
ครับ
ถ้าว่าอีหลีก็คือว่าซื้อสองได้สามนะครับ แต่ว่าอันสามนี่เขาบ่ทันได้รู้ว่าติดไปติดนะครับ
แม่น แม่นครับ เพิ่งไปผสมมาครับ
เพิ่งไปผสมมาเด้อครับ
ครับผม นี่
น้องฟ้าใสว่าติ
ฟ้าใสครับ
นี่ครับผม
แม่ฟ้าใส
อันอยู่ขานี่บ่เป็นหยังหรอกครับผม เสียกหัดขา
เสียกหัดขา
เขานอนน้ำ
<laughs>
เดี๋ยวก็หาย บ่เป็นหยังครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งขวัญกันครับผม
เออ ขวัญ
ขวัญก็มีด้วยครับ
ขวัญเด้อ หาบเงินหาบทองมี
ผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามเยอะ
เลี้ยงง่าย กินหญ้าเก่งขนาด ครับผม อ่างไง
บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
แม่น
นี่ครับผม ประเภทฮู้นี่เลี้ยงง่ายแม่ลูก
ฮู้
ก็จะถ่ายลูกไป คือว่าลูกย่างหนีแล้ว
ครับ
เอาโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมอีกโคมต่อไปเลยครับ
ครับผม ใส
นี่เลยครับเด้อครับโคมต่อไปครับผม
ตัวนี้
แม่นี่ชื่อว่าจังไดครับผม
แม่นี่แม่ดวงตาครับ
แม่ดวงตาเด้อครับเด้อ แม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูก ลูกผู้กันครับนี่
แม่ลูกลูกผู้
แม่น
ลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดเนาะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกของ
เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกหยกจูเนียร์ครับผม
ลูกชายหยกจูเนียร์
ลูกชายหยกจูเนียร์
มีใบมีหลอด
มีครับ มี
มีใบมีหลอดอยู่ครับ ผมบ่ได้ถือมา นี่นะครับเด้อขวัญหาบเงินหาบทองมีเบิดเด้อครับ
แม่น
เอฟซีครับผม
ครับผม
เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม
ครับ
แม่ดวงตานะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม สถานะตอนนี้เฮาผสมไปเนาะครับ
ผสมเจ้าไม้ไว้ครับ
เจ้าไม้ไว้เด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
นี่ครับผม ความสูง
137
137 เด้อครับเด้อ แม่นครับ แม่ดวงตา
ยาวดีครับ
ขวัญหาบเงินหาบทองดีเด้อครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม นี่ครับผม ยาวดี เกี่ยวกันมาพี่ นี่ครับ เบิ่งลูกชายของเพิ่น
ครับผม
ลูกหยกจูเนียร์
ลูกหยกจูเนียร์
เบิ่งอ่างนี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาพร้อม
อ่างดี
ตาเต็มเกี้ยมจ้ำครับผม ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ตัวนี้ตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเด้อครับเด้อ
ครับนี่
โคมนี่เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
11,500 ครับ
110,000
5,000
115,000
แม่นครับผม
ราคาเขาจับต้องได้เด้อครับนี่
ครับ ครับผม
นี่ครับผม เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ครับ
อันย่างนี่นี่มันหยังครับนี่
อันนี้ตัวเช็คเกอร์ครับ
ตัวเช็คเกอร์เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อครับนี่
ครับ แม่นเลย
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
69,000 ครับ
69,000 นะครับเด้อ
ลูกชายเจ้าสั้นครับ
ลูกชายเจ้าสั้นนะครับนี่ครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ดีครับผม
ครับนี่ครับ
ผู้ใดสนใจ 69,000 นะครับเนาะ
19,000 นี่ครับ ควายก็ประมาณปีหนึ่งครับผม
ควายได้ปีหนึ่งเลยครับ เบิ่งบั้นท้ายด้วยครับผม ได้ปีหนึ่ง เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามได้
แม่น
บางคนก็ว่าโคมสามนี่ แล้วแต่ผู้มัก
นี่มัน
แต่ว่าที่เนี่ยคือเปิดโคมสองนะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับผม แม่ลูกโคมนี่ก็ 115,000
แม่นครับ
ราคาเฮาก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ต่อได้คือเก่าครับ ส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรี
ครับผม
ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับผม ต่างหาก 69,000 นี่ครับ
69,000 นี่
ลูกชายเจ้าใหม่เด้อครับเด้อ
เจ้าสั้น
โอ้ ลูกชายเจ้าสั้น ยกคอขึ้นนะครับ
แม่นนี่
นี่ครับผม ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจน เอิก แข้งขา บักพร้าวใหญ่ แข้งขาดีครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี คอใหญ่คอตัน
นี่
ความสูงนี่ฮอด 130 บ่ครับนี่
ประมาณ 30 บวกอยู่หรอครับ
ประมาณ 30 บวกเด้อครับเด้อ ตัวนี้ครับผม
นี่
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
083-279-1626 ครับ
ครับผม พี่อเนกบ้านน้อยเด้อครับ
ครับผม
นี่ครับผม เอฟซีครับผม ท่านใดสนใจครับ กิ่งกลางสอบถามได้
ครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่เด้อครับ เอฟซีครับผม โคมสุดท้ายเนาะครับเนาะ
โคมสุดท้ายครับ
ควายเผือกควายดอนครับผม
ครับผม
ความสูงสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
130 ครับ
130
ครับ
ชื่อว่าแม่บัวขาวเด้อครับ
แม่บัวขาวครับ
อันตัวนี้เป็นลูกสาว
ลูกสาวแก้วฟ้าครับเนี่ย
ลูกสาวแก้วฟ้าครับผม
แม่นครับ โอ้ ครับ มาละ
นี่ครับผม เอฟซีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม แม่ลูก ลูกแม่ ลูกสาวแก้วฟ้าครับผม มีใบมีหลอดพร้อม
3 เดือน
นี่ครับผม ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับเด้อ นี่ครับผม ขาวจุนพูนเลยครับ นี่ครับ ขาวดี เบิ่งหน้าเบิ่งตา หัวโหนกนุนดีครับผม
ครับผม
เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ สะอาดสะอ้าน
สะอาดดี
แม่ก็สะอาดเนาะครับเนาะนี่ครับผม
สะอาดดีครับ
แม่เนี่ยก็สะอาด ผิวสีแดงครับผม
แม่น
นี่ครับผม เบิ่งบั้นท้ายเลยครับผม
ท้ายดี ท้ายกว้างดี
นี่ครับ
ครับ นี่
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันครับนี่
โคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
13,900 ครับ
139,000
ครับผม
ราคาเฮาต่อรองได้เนาะครับ
ต่อได้ครับผม
นี่นะครับเด้อ FC ครับผม
ต่อได้ครับ
139,000
ครับผม
แม่บัวขาว
แม่บัวขาวครับ
ลูกตัวนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อมีใบมีหลอด
แก้วฟ้าครับผม ครับ
ได้ 3 เดือนนะครับผม
3 เดือนครับ
นี่ครับผม FC ครับผม ผู้ใดสนใจ
ครับ
กริ๊งกรางสอบถามได้
ครับผม
เบิดเท่านี้แม่นบ่ครับ
ครับผม แม่นครับ
นี่ครับผม
อยู่สามโคม
ราคาเฮาก็ต่อรองได้เด้อครับ
ต่อได้ทุกโคมเหรอครับ ต่อได้ทุกตัวครับ
ต่อได้ทุกตัวครับ
ต่อง่ายครับ ต่อง่าย
แม่นี่ได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
อันนี้ลูกแรกเลยครับนี่
ลูกแรก
แม่นครับนี่ ลูกแรก
ครับผม ลูกแรกครับผม ลูกตัวที่สอง อยากได้ตัวใดก็ไปใส่เลยครับ
ไปใส่เอาครับผมนี่
ผู้ใดอยากได้พ่อเผือกๆ ครับผม ในจังหวัดหนองบัวลำภูมีหลายตัวเด้อครับ
หลายตัวที่ได้แชมป์ครับ
แม่นครับผม แขนแชมป์ก็มี
แชมป์ก็มี นี่
แม่บัวขาวนี่ครับ
แม่บัวขาว
เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ บั้นท้ายลูก บั้นท้ายแม่ ลูกยังกินนมอยู่เด้อครับเด้อ ได้ 3 เดือนแล้ว
ลูกกินนมอยู่ครับนี่ น้ำนมดี
น้ำนมดี
ครับ
คันซั่นก็เท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ เอา มาเด้อปู่เอ้ย